สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำผักบุ้งดองกันนะครับ ดองกรอบนะครับ ส่วนผสมก็มีผักบุ้งนานะครับ ไปเก็บได้ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ถ้าบ้านใครอยู่สวนอยู่ไร่ก็เก็บมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีเกลือ อันนี้เป็นเกลือทะเลนะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกครับ อันนี้อาจจะสีดำหน่อยเพราะว่าเป็นมะขาม ใช้มะขามกระดานทำเป็นมะขามเปียกนะครับวิธีการนี้ได้มาจากคุณแม่ของรุ่นพี่ผมเองนะครับ ผู้พันอมรนะครับ ที่สระบุรีนะฮะ เดี๋ยวเรามาตัดท่อนกันนะครับ เพื่อให้รับประทานได้ง่ายขึ้น นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะขามเปียกกับเกลือเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะมาขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเข้ากับผักบุ้ง ต้องใช้ผักบุ้งนาอย่างเดียวนะครับ ใช้ผักบุ้งจีนไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่กรอบนะครับ ยิ่งถ้าได้ผักบุ้งนาที่เป็นยอดสีแดงก็จะอร่อยมากนะครับ เพราะน้ำมันออกเป็นสีแดงเลย มันจะกรอบมากกว่าผักบุ้งเป็นสีเขียว ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่นะครับขยำจนเละเลยฮะ ไม่ต้องกลัวมันไม่กรอบนะครับ จนเข้าเนื้อฮะ จนมะขามเปียกกับเกลือเนี่ยเข้ามาในเนื้อผักบุ้งเลย นี่ครับ ให้มันนิ่มอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องอีกนิดนึงนะครับ ขยำเข้าไปเลยครับสูตรนี้สิบนาทีก็รับประทานได้เลยนะครับ รสชาติเหมือนกับดองทุกประการ แล้วก็ผักบุ้งมีความกรอบด้วย นี่ครับ ขยับให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นนิ่มๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่กรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนทำให้มันกรอบขึ้นมาครับ เอามาใส่ถ้วยได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้วยที่เราจะรับประทานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำนะครับ ใช้น้ำเดือด น้ำร้อนๆเลยนะครับ ครับเทลงไปครับ เทลงไปที่ผักบุ้งที่เราทำนะครับเทให้ พอท่วม ผักบุ้งนะครับ ครับไม่ต้องล้นมาก นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ย ผักบุ้งครับให้เข้ากันจะช้อนเกลี่ยนะครับ รสชาติก็เหมือนผักบุ้งดองนะครับกรอบอร่อย แล้วก็ไม่ดองจริงด้วย รับประทานกับน้ำพริกอร่อยมากครับ ตอนแรกผมก็งงครับสงสัยว่าไปกินมาที่สระบุรีครับ คุณแม่ของผู้พันอมรทำให้กินครับแล้วก็ อร่อยมากครับผมก็เลยไป ถามเขาว่าทำยังไงแล้วก็เอาสูตรมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปล่อยให้เย็นเนี่ยก็รับประทานได้แล้วจะสังเกตว่าผักบุ้งที่มี ยอดสีแดงก็จะ ทำให้น้ำของมันเนี่ยครับน้ำ น้ำดองเนี่ยมันสีแดงสวยนะครับ แล้วก็จะกรอบกว่ามาก ขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับผม